สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็เจอกับคุณครูทิวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หัวข้อที่คุณครูจะนำมาสรุปวันนี้นะครับ ก็เป็นวิชาประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ก็คือภูมิปัญญาและวัฒนธรรมไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับคำว่าตอนต้นก็คือตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สามประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเป็นต้นมาจนถึงรัชกาลที่สามเนาะ ภูมิปัญญาไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ มีลักษณะความสืบทอดจากอยุธยานะครับ และก็รับวัฒนธรรมจากจีน ตั้งถิ่นฐานชุมชน จีนที่มีจำนวนมากขึ้นในช่วงสมัยนี้นะครับ ก็จะมีหลายๆด้านนะครับคุณครูก็ลองเปิดดูแล้วนะครับ หนึ่งก็คือด้านจิตรกรรมนะครับคำว่าจิตรกรรมก็คือเป็นการวาดซะมากกว่านะครับ หมายถึงการวาดในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นส่วนใหญ่เป็นจิตรกรรมแบบ ผนังอาคารหรือฝาผนังนะครับ บริเวณ พระอุโบสถหรือพระวิหาร จนถึงเพดานนะครับ ซึ่งมีลักษณะการประดับตกแต่งและเล่าเรื่องราวในเรื่องของพระพุทธศาสนาเป็นหลักนะครับ อาจจะมีรูปพระพุทธเจ้าประสูติ มีตรัสรู้หรือปรินิพพาน ถ้าเกิดเราไปวัดบางวัดก็จะมีใช่ไหมลูกบริเวณศาลาก็จะเห็นภาพ จิตรกรรมสวยงามนะครับ ตามฝาผนังนะ อย่างเช่นวัดบ้านเชียงอย่างเงี้ยคุณครูก็ไป ไปถวายนะครับ ถวายเทียนครั้งหนึ่งก็เจอนะครับ อันนี้ในเรื่องของจิตรกรรมนะครับ มีตั้งแต่ สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ต่อมาประติมากรรมนะครับคำว่าประติมากรรมก็คือการปั้นนะครับ ใน สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยรวมผลงานประติมากรรมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าเท่าที่ควรนะครับ ส่วนใหญ่เป็นการปั้นพระพุทธรูปนะครับ เช่นพระประธาน พระอุโบสถ วัดมหาธาตุ และ ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ต่อมาในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง ก็มีพระพุทธรูปสร้างขึ้นใหม่หลายองค์ ลักษณะแตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแบบอย่างของกรุงรัตนโกสินทร์โดยเฉพาะ อันนี้ก็คือในช่วงต้นๆก็ยังมีอยู่สำหรับการปั้น แต่ว่าไม่ค่อยเยอะสรุปได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็คือสถาปัตยกรรม สถาก็คือสถานที่นะครับ สถาปัตยกรรม สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เป็นแบบแผนที่เรียกว่าถอดแบบมาจากอยุธยา ดังจะเห็นว่าการสร้างกรุงรัตนโกสินทร์เป็นการนำแบบอย่างนะครับ เช่นปราสาทราชวัง วัดวาอาราม หรือกรุงศรีอยุธยาที่มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็คือ การสร้างวัดสร้างวัดวาอารามเนี่ยนะครับ ถอดแบบมาจากสมัยอยุธยา ต่อมาในเรื่องของนาฏศิลป์และดุริยางค์นะครับ สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นได้มีการฟื้นฟูเรื่องของนาฏศิลป์เช่นโขน นะครับ ละครระบำหนัง และก็หุ่นนะครับ ก็จะมีนะครับแล้วก็มี การแต่งหลายเรื่องนะครับ เช่นสังทองคาวี มณีพิชัยไกรทองพิเชษนะครับคุณครูก็จะคุ้นๆในเรื่องของสังทองและก็ไกรทองนะครับ ตามที่ได้เรียนมานอกนั้นก็ไม่ค่อยได้สัมผัสเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในเรื่องของภาษาและวรรณกรรม ยังคงเป็นแบบแผนเดียวกันกับอยุธยา เพราะตั้งแต่ตั้งกรุงเทพเป็นราชธานีนะครับ คนไทยที่เคยอยู่กรุงศรีอยุธยาอยู่กรุงธนบุรีนะครับ ก็อพยพโยกย้ายเข้ามาเมืองหลวงใหม่นะครับทำให้มีภาษาและวรรณกรรม วรรณกรรมไทยเนี่ยคล้ายๆกับอยุธยาสืบต่อมานั่นเองนะครับ อ่าก็คุณครูก็ขอสรุปไว้เพียงเท่านี้นะครับ มีอยู่ห้าด้านนะครับ เจอกับคุณครูคลิปใหม่ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ